คำว่าคนไทยในที่นี้ก็คือหมายถึงคนที่มากดติดตามเรา เป็นคนไทยนะคะ account มีตัวตนจริง มีคนเล่นจริงๆ ซึ่งการเพิ่ม Follow ในปัจจุบันนะคะ เราจะมีให้เลือก สอง ประเภท ประเภทแรกก็จะเป็นแบบคนไทย ประเภทที่สองก็คือจะเป็นแบบบัญชีคนต่างชาติ คนต่างชาติก็คือจะเป็นพวกยุโรปประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีปั๊ม ฟอล ไอ จี คนไทยล้วนค่ะ ใช้แค่เพียงลิงก์ของ ไอ จี ในการเพิ่ม ฟอล หรือสามารถใช้เป็น username ไอ จี ในการเพิ่ม ฟอล ได้ค่ะ แต่ก็มีกฎเหล็กนะคะ นั่นก็คือก่อนที่เราจะไปปั๊ม ฟอล เพิ่ม ฟอล ไอ จี อย่าลืมไปตั้งค่าบัญชี Account ให้เป็นสาธารณะค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอด Follow จะไม่ขึ้น แล้วถ้าเกิด Follow นะคะ ขึ้นครบแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถกลับไปตั้งค่าบัญชีให้เป็นแบบส่วนตัวได้ในภายหลังด้วยค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปติดตามได้เลยค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนเลยที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทยนะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ Follow ไอ จี นะคะจะมี สอง แบบก็คือ หนึ่ง เป็นแบบบัญชีคนต่างชาติกับ สอง บัญชีคนไทยแท้นะคะ ในส่วนของตรงนี้อุ้มจะเลือกเป็นบัญชีคนไทยแท้ค่ะ ราคาก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆวันนี้อุ้มจะเลือกคนไทยแท้นะคะ สองร้อย ฟอลค่ะ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะแอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะก็เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ค่ะ เราก็นำรูปภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยโดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลขเนาะหลังจากโอนเงินนะคะ เราส่งสลิปให้แอดมิน แอดมินเนี่ยจะเริ่มทำงานให้เราทันทีเลยโดยไม่ต้องรอคิวค่ะ หลังจากนี้นะคะแอดมินก็จะขอชื่อ username นะคะ หรือว่าชื่อ ไอ จี ของเรานั่นเอง เริ่มจากนะคะเข้า ไอ จี ของเราเลยค่ะ ไปที่หน้าแรกนะคะ จากนั้นนะคะกดคำว่า edit profile ค่ะ หรือว่ากดตามลูกศรได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นชื่อคำว่า username นะคะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมินได้เลยค่ะก่อนทำการปั๊มฟอลนะคะ แอดมินเนี่ยก็จะ confirm ยอดเดิมของเราก่อนนะคะ ซึ่งจะถือเป็นยอดเริ่มเนาะ ของอุ้มนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสิบสี่ follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอด follow ขึ้นกันเลยค่ะ เวลารอยอด follow ขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอเรื่อยๆเนาะ แบบเข้าแอปออกแอปอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการ refresh ตัวเลขค่ะ เวลามีคนมากดติดตามก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นคนไทยล้วนค่ะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าใครบ้างที่มากดติดตามเรา แล้วตอนนี้นะคะ ยอด follow ก็ขึ้นครบแล้วนะคะ ห้าพันแปดร้อยสิบห้า follow ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตารอยอดไม่นานด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มฟอล ไอ จี คนไทยล้วน จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวน Follow ของเราเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตานะคะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้ทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน คนไหนที่เคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วก็ผิดหวังนะคะ อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ เขาชื่อว่าร้าน Follow for Shop นะคะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทุกคน หากใครสนใจนะคะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ รายละเอียดนะคะตามด้านล่างนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คนที่มากด follow เราเนี่ย เป็นคนไทยแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ แน่นอนค่ะ ต้องบอกเลยว่าร้านนี้นะคะ เขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมค่ะ ในการเพิ่ม follow ให้กับเรา ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆไว้วางใจได้เลยว่าร้านนี้นะคะ เชื่อถือได้ไว้ใจได้แน่นอน เอาละค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ